อ่ะเดี๋ยวพาไปหาของกินกันหน่อยดีกว่าว่าคุณชอบกินแหนมป่ะ
มาก
ชอบ
อืมแก้มน้ำเก๊กฮวยอะไรอย่างงี้นะ
แหนมสด
เออแหนมสดก็ได้หรือว่าจะเอาไปผัดก็ได้แล้วแต่เมนูที่ชอบเลยค่ะคุณผู้ชมแต่
อืม
ครับ
ว่าการกินแหนมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อมาหีบห่อของเขาถ้าเป็นพลาสติกโอ้ยเห็นเนื้อในพอดิบพอดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบตองอันเนี้ยก็ต้องแกะก่อนกินนะคะ
คือเนาะสมสมเล่า สมแล้วไปตอง เอาบรรยายไปนั่งที่แกง สิบรรยายมันจังได๋
นี่นะครับนี่ครับ
อ่า
ดูส้ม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 ลาวนะครับ
สมเล่าสมเล่าเออ
ส้มลาวครับส้มลาวส้มลาว
เอาเอาตัวอย่าง อันบีฟอร์ก็อัปเตอร์อัปเตอร์กันนะ
ส้มจากประเทศเพื่อน
แกแล้ว
บ้านนะครับ
โอ้กูว่ามันนั่น เออว่ามันเดินถูกกันละ เดี๋ยว แต่ละส่งขึ้นไปตอง
เนี่ยครับส้มครับส้ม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 
อันนี้ใบบักย่อมหรือเปล่าเนี่ย
เจครับเจครับ
เอา จากหอเท่านี้แก้วแล้ว
โอ้ยคุณป้าหัวเราะจนสุดเสียงเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยกว่าจะได้กิน
จากห่อเท่านี้แกะออกมาเหลืออันแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นของฝากจากประเทศลาวนะคะที่มีการซื้อกลับกันเข้ามาเขาเรียกอะไรอะส้มส้มคือเปรี้ยวเหรอส้มส้มส้มอ๋อส้มจิ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อื ม เออ ครับ
อ๋อเห
อืม
อ๋อเหมือน
รอ
แหนมเปรี้ยว
เอามาหมักหมักแหนมเปรี้ยวแล้วก็ห่อห่อห่อไอใบสุดท้ายที่หมักไม่ใช่คำว่าหมักเออที่ใช้คำว่าห่ออยู่ตรงนั้นอันนั้นคือใบมะยมเหรอ ใช่ป่ะ
เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
อืม
เออเพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่ใบตองแล้วอ่ะในชั้นสุดท้ายอ่ะเป็นไปได้แต่ว่าไอ้ใบที่เขาให้มามันเยอะมากเลยนะคุณ
ก็กินได้นะดิ โอ้โหเยอะมากจริงๆ
แล้วเขาขยันห่อมากเลยนะคะคือสมมุตินะสมมุติถ้าตั้งราคาส้มเนี้ยสิบบาท
อืม
แหนมประมาณสองบาทที่เหลือใบตองกับค่าห่อค่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ห่อได้ก้อนใหญ่จริงๆระดับที่ว่าพี่ไทยเนี่ยยังคิดซ้ายเลยแล้วนี่ไงพอสุดท้ายเห็นป่ะเนี่ยเหมือนกับใบมะยมใช่ไหมคุณผู้ชม
อ๋อเออเขาก็อยู่ในถุงด้วยเนาะ
เพราะว่าหมกเอาไว้ให้มันเปรี้ยวๆอ่ะเนี่ย
แต่ละส่งขึ้นไปตอง
เออเหมือนดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันเข้าใจภาษาถูกหรือเปล่านะ
อันนี้ใบบางยม
เออ
เออถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้สมสมตองเหรอคะมีคุณผู้ชมสมตองของจริง
อืม
เป็นแหนมใบตองของแท้เลย
คือของแท้ต้องมาแบบนี้เลยเหรอ
เอออ๋อแหนมภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าสม
อ
สม
ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะค
ืม
ฮะ
ะ ท่านนี้บอกว่าการห่อใบตองหนาๆเนี่ยจะช่วยรักษาเนื้อให้มันไม่เน่า
โอ
อืม
เพื่อคุณแบบโอ้ยซื้อจากที่นี่หิ้วไปฝากอีกหลายวันกว่าจะถึงอ่ะ
้ อืมอืมอืม
มันก็ต้องรักษาคุณภาพข้างในเอาไว้แต่ทีนี้มันจะไม่คุ้มกับราคา
อืม
<laughs> ค่าห่อกับค่าใบตอง
เออ
ถึงได้บอกไงสมมุติว่าห่อละสิบบาท แหนมสองบาทพอ
ใช่
ที่เหลือค่าใบตองหมดเลยนะคะ
เอาแบบพอดีคำไง
อืมนี่ท่านนี้บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นแหนมหมูห่อใบมะยมอ๋อมันก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึง
คือห่อใบมะยมเสร็จปุ๊บใส่ถุง
ใส่ถุงพลาสติก
เออแล้วก็ห่อใบตอง
ห่อใบตองรอบหนึ่งมัด พอมัดเสร็จปั๊บห่อใบตองอีกรอบหนึ่งแล้วก็มัด
เออ
สมมติจะกินสักห้าอันน่ะ โอ้โหเมื่อยมือ
แกะเหนื่อย
เมื่อย
แกะเหนื่อยเลยอ่ะ
ก็เป็นวิธีถนอมอาหารตามธรรมชาติไงเออของที่เขาซื้อไปฝากกันบางทีต้องหิ้วข้ามวันข้ามคืน
เออเออจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นสมัยเนี้ยก็ห่อพลาสติกทีเดียวจบเลยเออแต่อันเนี้ยเข้าใจได้อุ้ยแล้วแหนมใบมะยมคุณลองกินยังร้านสะดวกซื้อมีขายแล้วนะ
เหรอ
จริง
แล้วไม่เดี๋ยวอะไรนะ
ร้านสะดวกซื้อ
แล้วมีใบมะยมติดมาด้วย
มีมีใบมะยมใบมะยมอยู่ในแหนมเลย
โอ้โห
ดิฉันเห็นพี่อโนชา
เออ
ตามอำเภอจานอ่ะพี่โนโพสใน
ลองแล้ว
พอเห็นปั๊บกดแอปเลยแอปแอปสะดวกซื้อสั่งมาก่อนเลยเฮ้ยอร่อยอร่อยแล้วมันเป็นตุ้มๆนะ
เออ
ดีเลยอ่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวลองเดินไปเลยร้านใกล้
ๆเหมาไปเลยไหมให้เขามาส่งเลยมาเก็บตังค์ที่นี่รออะไรไม่ต้องรอเลิกงานหรอก
ช่วงนี้กินเจอย่า
<laughs>